สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทอฟฟี่นิชนันคันสุดๆมารายงานตัวค่ะโอ้ยคุณจ๋าซับน้ำลายซับน้ำลายสวัสดีค่ะน้องกายค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะขวัญเอ้ยขวัญมาลูกค่ะเอ้ยหน้าที่ค่ะหน้าที่ค่ะใจเย็นค่ะ
สวัสดีครับชื่อกายนะครับสรเสกข์ ชนวีปัจจุบันก็เป็นเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์แล้วก็นายแบบครับ
แล้วคอน้องกายเนี่ยใหญ่ไหมคะ
ต้องดูครับต้องต้องต้องลองดู
โอ้ยตายเหรอวันนี้วันนี้พี่ดูได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับลองดู
พี่ดูได้เออเคยมีแบบว่ามีมีมากกว่าหนึ่งมะมีมากกว่าหนึ่งมะ
อืมห้าห้าอย่างเงี้ยครับ
ห้า
ครับผู้หญิงหนึ่งครับชายห้า
ผู้ชายห้าอุ้ยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นไม่มี
อ๋อเหรอไม่มีเหรอ
ไม่มี
แหม <laughs> ทีมงานนั่งกลืนน้ำลายนะคะเราบ่อยแค่ไหนอะมากสุดมากสุด
เก้าครั้ง
เก้าครั้ง ตายแล้วเอวไวสุดประมาณไหนพี่พี่อยาก อ๋อประมาณนี้
เมื่อยครับ ครับแบบยกอย่างเงี้ย
ยกอ๋อยกเหรอยกเหรอยกเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ผู้ใดผู้ใดเดี๋ยวให้ดูตัวก่อนให้ดูตัวก่อนกายแหมกายกายใจเย็นเดี๋ยวให้ดูเน่นมชมพู เอาปิดก่อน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 ก่อนใจเย็นใจนอกจากตัวขาวแล้วอย่างอื่นขาวไหมพี่อยากรู้
ไข่ก็ขาวครับ
อ้า มาถึงไข่เป็ด
ใช่ครับ
โอเค ไม่อยากทำช่วงนี้เลยอ่ะพี่พี่เปลืองตัวกาย
ผมผมมองบนก่อนแล้วนะ
แล้วเราชอบดูชอบดูอาหารมันดิ้นในกระทะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อ เลิศอ่ะเลิศอ่ะเลิศอ่ะเข้าใจไหมเนี่ยที่พูดเนี่ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยกี่นิ้ว
เก้านิ้ว
<laughs> จริงเหรอปกติชอบเปียกๆหรือชอบแห้งๆ
เริ่มจากแห้งแล้วค่อยไปเปียก
อ๋อตอนแรกก็แห้งก่อนไปมาเปียกเลยเยิ้มมา
หรือว่า คือ เดี๋ยวมันจะเยิ้มเองครับ
ลำบากใจจริงๆเลยอ่ะนิดนึงนะคะ โอ้ยตายอยากทำมากกว่านี้อยากทำมากกว่านี้อยากทำมากกว่านี้วันนี้ต้องลองน้ำแข็งนะคะโอ้ยน้ำแข็งหายเข้าไปแล้วแต่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ โอ้ยกลืนไปแล้วเลิศอุ้ยเอวดีจังเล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 ยอุ้ยทีมงานมีน้ำมันมะ ทีมงานมีน้ำมันมะอุ้ยคอยาวคอยาวสิบสามความยาวเป้าแปดนิ้ว <laughs> รอบขา รอบขาเอ็นนี่จะตัดชุดหรือเปล่าความยาวเป้า
แต่วัดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
วัดไปแล้วงงมากเลยใส่วัดอะไรวะเนี่ยโอ๊ย
ไม่ได้วัดแล้วแหละ
<laughs> ใจเย็นค่ะ หุย นี่เธอทำไมหัวใจสั่นรัวมีคนบอกว่าอิจฉาพิธีกรมากเขาไม่รับแล้วค่ะคนเต็มค่ะเขารับเป็นคนเดียวค่ะเคยโทรไปคอเสี่ยวใครไหม
เคยมีเด็กคนอยากคอมามากกว่า
โทรศัพท์ฉันอยู่ไหน โอ๊ยกูกลับบ้านไม่ไหวนะบอกเลยนะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
Sky. Life. The sky.